สบายดี LT Vision จีนเผย ยอดโดยสารขนส่งสินค้าทางรถไฟเพิ่มขึ้นในเดือนกรกฎาคม บริษัทรถไฟแห่งประเทศจีนจำกัดได้เปิดเผยปริมาณการเดินทางของผู้โดยสารและการขนส่งสินค้าทางรางเพิ่มขึ้นในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ โดยทางรถไฟของจีนรองรับการเดินทางของผู้โดยสารในเดือนกรกฎาคมรวม สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านครั้งโดยมียอดการเดินทางรายวันเฉลี่ยอยู่ที่เกือบ เจ็ดจุดสองสาม ล้านครั้ง เพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบจุดเก้า เมื่อเทียบกับเดือนต่อเดือน ขณะเดียวกันครับทางรถไฟของจีนรองรับการขนส่งสินค้ารวม สี่ร้อยสิบ ล้านตัน โดยยอดการขนส่งสินค้ารายวันเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสามจุดสองสอง ล้านตัน เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบสองจุดสาม จากช่วงเดียวกันของปีก่อน ทั้งนี้ครับจีนคาดการยอดการเดินทางทางราง ช่วงมหกรรมการเดินทางฤดูร้อน ซึ่งตรงกับวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม จะอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ ล้านครั้ง โดยระบบทางรถไฟของจีนจะมีผู้โดยสารพลุกพล่านในช่วงมหกรรมการเดินทางฤดูร้อน เพราะนักศึกษาจะเดินทางกลับภูมิลำเนา ประกอบกับความต้องการการเดินทาง การเยี่ยมครอบครัวและท่องเที่ยวที่สูงที่สุด แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี